ก็สวัสดีซีครับ อันนี้จะเป็นเตารีดไอน้ำนะครับ เตารีดไอน้ำนี่เห็นไหมมันจะมีสายพ่วงมาเดี๋ยวดูไกลๆก่อน มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีสายพ่วงมาหาไอน้ำเสียบปลั๊กแล้วก็รอเครื่องร้อนแล้วก็กดไอน้ำก็จะออกมาพุ่งมาฟีดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมาดูหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ บางรุ่นก็หน้าตาคล้ายกันครับ ข้างในแกะออกมาแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมรุ่นนี้มันจะมีถาดรองน้ำด้วยไอ้ถาดใส่น้ำ น้ำก็จะ ดูดเข้าตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหัวแจ็คหัวดูดน้ำนะครับเนี่ยดูดน้ำเข้าตรงนี้ เห็นไหม จะมีรู ตรงนี้นะครับ เสียบน้ำ รุ่นนี้เลยเห็นไหมน่าจะเป็นรุ่นใหม่ด้วย ผมแกะออกมาแล้วแหละก็วิธีแกะเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปต่อไปครับ ผมเพิ่งแกะครั้งแรกก็หากว่าจะเจอเหมือนกันหัวร้อนอยู่เหมือนกันพักหนึ่ง หลักการทำงานของมันก็คือเนี่ยเวลาเรากดสวิตช์นะครับเนี่ยมันจะมีหลักๆเลยอ่ะอุปกรณ์จะมีมอเตอร์อยู่สองตัว มีสองชุดนะครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ดูดน้ำอันนี้เขาจะเรียกว่า solenoid มันก็จะมีไฟอยู่ถอดปลั๊กก่อนนะเนี่ยจะมี solenoid ครับ ทุกอย่างสองตัวเนี่ย ผมดูสเปคแล้วมันกินไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อยู่ตรงนี้ ผมเปิดดูสเปคทั้งสองอันแล้วมันกินไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบโวลต์เนี่ยคือแสดงว่ามันกินไฟทั้งสองตัวเลย มันกินไฟทั้งสองตัวเลย อาการ มันไม่ยอมพ่นน้ำนะครับ ผมลองเช็คแล้วนะครับ ตรงเนี้ย อ่ะ มันจะมีตัวดูด มันจะมีอ่าเวลาเช็คอะจำถ่ายรูปไว้ด้วยนะว่าสายไหนเสียบอยู่ตรงรูไหนนะครับ วิธีเช็คคือผมใช้เนี่ยไอตัวเนี้ย ทำปลั๊กพ่วงคีบมาแบบนี้นะครับคีบก่อนนะคีบ ถอดแจ็คนี่ก่อนสองอัน อ่าถอดแจ็คก่อนถอดปลั๊กเนี่ยพวกนี้แจ็คเนี่ยสองอันแล้วก็คีบไปเลยใช้ปลั๊กคีบตัวเนี้ย คีบไปแล้วครับคีบเสร็จแล้วอย่าให้มันชนกันนะเดี๋ยวมันช็อตระเบิดเดี๋ยวมันช็อตเนี่ยไฟมันชนกันคีบดีแล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสร็จแล้วอ่าผม test ดูไอ้ตัวนี้ครับดูดปกตินะครับผมถอดสายอันนี้จะเป็นขาดูดขาดูดอยู่ฝั่งนี้ขาส่งอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ไล่ดูดูลายน้ำเองผมเอาสายฝั่งนี้ดึงออกแล้วก็ผมเอาไปเสียบกับไอ้ตัวนี้เมื่อกี้แล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ น้ำมันดูดปกตินะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวอะผมชักสายไฟนี้ออกก่อนแล้วผมก็ใส่ไฟสดลงนี้เลยสองร้อยยี่สิบ น้ำดูดออกเป็นปกตินะครับไอ้ตัวนี้จะทำงานเป็นจังหวะตึ๊ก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 น้ำก็จะฉีดออกมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะปกติโอเคไอ้นี่ไม่เสียต่อไปผมมาเช็คไอ้นี่ต่อ ไอ้ตัวนี้อ่ะผมก็เหมือนกันเลยผมถอดปลั๊กไอ้แจ็คสองอันนี้ออกผมก็คีบไอ้ตัวเมื่อกี้คีบอุปกรณ์ของผมเนี่ยคีบไปแล้วแล้วก็จ่ายไฟไปสองร้อยยี่สิบโวลต์แสดงว่าใส่ไฟแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วเงียบกริบเลย เงียบกริบไปเลยก็ผมสันนิษฐานว่าไอ้ตัวนี้เสียนะครับเพราะว่าเอาไฟจ่ายเข้าไปแล้วมันไม่เสียแล้วผมก็เช็คไฟด้วยผมเสียบคืนที่เดิมเสร็จแล้วผมก็กดสวิตช์ที่เตารีดเนี่ย อ่ะมันจะมีสวิตช์อยู่กดสวิตช์ไปแล้วนะครับผมเอามิเตอร์คีบตรงขั้วนี้ก็มีไฟจ่ายมาสองร้อยยี่สิบตรงนี้ก็มีไฟจ่ายมาสองร้อยยี่สิบแสดงว่าไฟจ่ายมาจากบอร์ดปกตินะครับอ่ะมาดูบอร์ดตรงนี้นะครับ แผงบอร์ดตรงนี้ แผงบอร์ดตรงนี้มันจะมี อ่าอันนี้จะเป็นสีดำ กับสีแดงนะครับ เข้ามาที่ solenoid ผมไล่สายมาแล้วนะครับ ไล่สายมาดูแล้วไอ้สีแดงเนี่ย มันจะมาเข้าตรงนี้ อ่าสีแดงมาเข้าตรงนี้ อันนี้อันนี้ผมวัดดูแล้วว่ามันน่าจะเป็น neutral นะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยมันเป็นไฟแช่ อ่าสีดำเนี่ยมันเป็นลายแช่นะครับ ลายแช่มาจากตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันจะมี สองอย่างเลย มันจะมีคำว่าอะไร eval black eval black ก็คือตัวนี้ eval black คือตัวนี้เลย แล้วก็อีกอันคืออะไร ปั๊ม อ่า ปั๊มคือ มันจะเป็นสีฟ้านะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็น neutral นะครับ อ่า มันจะเป็นไฟนี่แหละ ไฟเรียกว่า neutral สาย control อะไรสักอย่างแหละ เข้ามาเนี่ย จะมีสองอันเลยบอร์ดมันจะมีชื่อบอกไปแล้วเห็นไหม มันจะมีวาล์ววาล์วคือไอตัวสีดำ solenoid เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าวาล์ว solenoid ส่วนไอสีฟ้าเนี่ยปั๊มที่คำว่าเขียนคำว่าปั๊มก็คือจ่ายไปหาปั๊ม แต่ไอสองอันเนี่ยมันพ่วงสีแดงไปถึงกันเห็นไหม มันพ่วงสีแดงไปถึงกัน มันพ่วงสีแดงไปถึงกันไอสีแดงลงแผงบอร์ดนี่ก็แสดงว่ามันอาจจะใช้ line หรือ neutral ร่วมกันเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะใช้ line หรือ neutral ร่วมกัน แต่ผมเช็คแล้วไอ้สีดำเนี่ย เป็นลาย แสดงว่าไอเนี่ยเป็น neutral ไอไอเนี่ยเป็น neutral แสดงว่าไอเนี่ยเป็น neutral นะครับสีแดงเนี่ย แล้วเวลาเรากดสวิตช์นะครับ แล้วเวลาเรากดสวิตช์นะครับ มันก็จะทำงานนะครับ มันก็จะทำงานของมัน ก็เช็คไปแล้วนะครับ เวลาเรากดสวิตช์อะมาไฟก็จะสั่งมาสาย control นะครับ ก็ไปเช็คกันเองครับว่าคีบไปแล้วอะเวลาเสียบปลั๊กไปแล้วเอาเช็คแล้วมาจี้ไปก่อนว่าขาไหน ผมเช็คไปแล้วนะไอ้ขาสีดำเนี่ยจะมีไฟออกนะครับ สลับปลั๊กดูแล้ว ขาสีดำเนี่ยจะมีไฟออก ขาสีดำนี่จะมีไฟออก แล้วก็ อ่าไอ้ตรงสองอันเนี้ยจะไม่มีไฟออกเลย แต่ให้กดสวิตช์นี้แทนนะครับ ไปกดสวิตช์นี้ไฟก็จะมานะครับ ก็สองอันเนี้ยเช็คด้วยว่า บางทีเราสลับปลั๊กอะเราก็ไม่รู้ว่าสายไหนมันจะเป็นสาย line สาย neutral นะครับ ก็สับเสียบปลั๊กแล้วก็ ไขควงเช็คแรมดูก่อนนะครับ เบื้องต้นของอุปกรณ์ไฟฟ้าคือมีไฟ line neutral จ่ายให้มันแค่นั้นแหละ เราแต่ไม่รู้ว่าเรามันจะอยู่ฝั่งไหนนะครับไลน์อาจจะอยู่ฝั่งนี้หรือว่าอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ลองดูนะครับ ก็เช็คด้วย แล้วก็ เช็คดูแล้วเอาไฟจ่ายไปเนี้ยเสียบไปเลยถอดปลั๊กตัวนี้ เอา คีมปากเนี้ยคีบไปเสียบปลั๊กแล้วเงียบกริบเลยไม่มีอะไรดังเลยก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้เสียนะเพราะว่าเช็คแล้ว ว่าว่าเพราะว่าผมอะเช็คแล้วว่าเสียบอะไรตามเดิมแล้วก็อะมิเตอร์ คีบดูนะครับ คีบดูนะครับว่า ไฟแมนะครับเนี่ยสองขั้วเนี้ยไฟแมอะมิเตอร์แตะดูแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องเนี่ย power เนี่ย เปิดเครื่อง power แล้วไอ้รอให้เตารีดมันร้อนก่อน เตารีดร้อนจัดๆแล้วค่อยมากดนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ กดสวิตช์ตัวนี้ อ่า กดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็เราจะรู้ว่าไฟมาจ่ายสองร้อยยี่สิบเลย อ่ะ สรุปแล้วว่าไฟมาจ่ายทั้งหมดสองร้อยยี่สิบไอ้สองตัวเนี่ย แต่ไอ้ตัวเนี้ยทำงานดูดน้ำตึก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 เลย แต่ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ทำงาน ผมก็สรุปว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเสีย มันมีสองตัวนะครับ เปิดมาไม่มีอะไรมากเลย มีแค่แผงวงจร แผงวงจรแล้วก็มี solenoid solenoid เสร็จแล้วก็ปั๊มน้ำแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เป็นตัวดูดสายยาง ไม่มีอะไรนะ แกะมาข้างใน มีแค่นี้แหละ เห็นไหม ก็ลองไปศึกษากันเองนะครับ ที่ผมเช็คคือผม ทำได้แค่สองตัวแค่นี้ ผมเช็คได้แค่สองตัวแค่นี้ว่ามันเสีย เห็นไหม ส่วนถ้าจะเป็นแผงวงแผงบอร์ดเสียอะไรก็อาจจะต้องอ่ะไปส่งช่างซ่อมทีวี แล้วก็ดูแล้วก็อาจจะต้อง หรือว่าเปลี่ยนแผงบอร์ดเพราะว่าผมเช็คอ่าว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าแค่ไหนเสียแค่นั้นแหละเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆเลยเบื้องต้นอ่ะไอ้สองตัวนี้ชอบเสียนะครับเนี่ย ใครเจอเหตุการณ์นี้ก็ลองแกะดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแกะดูว่า มันจะแกะประกอบยังไงครับ แกะยากเหมือนกันเอาเรื่องนะไอ้ตัวเนี้ยถ้าแกะไม่ถูก ก็อาจจะงัดหักได้ ก็เบื้องต้นอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ